สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win with Most นะคะ วันนี้มดก็จะมีเครื่องมือหรือว่า INDICATOR มาแนะนำซึ่งเครื่องมือที่ชื่อว่า GSS และ TTS นะคะ ค่ะ GSS นะคะ หรือว่า Gold Swing Strategy เป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยเทรดนะคะ โดยสามารถบอกจุดเข้าในตลาดที่ช่วงเป็น sideway ได้ค่ะ และอีกตัวนะคะ TTS หรือว่า Trend Tunnel Strategy ค่ะ ซึ่งจะเป็นเครื่องมือนะคะที่สามารถบอกจุดเข้าค่ะ ซึ่งจะบอกจุดเข้าในช่วงตลาดเป็นเทรนนะคะ โดยเครื่องมือทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ จะอยู่บนเว็บไซต์ที่ชื่อว่า AlgoPrime นะคะ ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยลงทะเบียนนะคะ สามารถลงทะเบียนผ่านลิงก์ข้างล่างได้นะคะ โดยเอามดจะแปะลิงก์ไว้ในช่อง description ไว้ค่ะ ค่ะ เมื่อคลิกลิงก์เข้ามาเนาะ เราจะพบกับ หน้า Create Account ซึ่งเราก็จะทำการลงทะเบียนเพื่อเข้ารับเครื่องมือมาใช้เนาะ ในช่องแรกเราก็จะกรอกอีเมลส่วนตัวเข้ามา แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ อย่าลืมเลื่อนหาที่เป็น Thailand นะ บวก 66 ส่วนประเทศเราก็จะเลือกเป็น Thailand แล้วเราก็จะมากรอก password นะคะ โดยที่มี 8 ถึง 32 ตัว และก็ประกอบไปด้วยตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวเลข แล้วก็ตัวอักษรพิเศษนะคะ เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการ sign up เข้ามาค่ะ หลังจากเรากด sign up เข้ามานะคะ เราก็จะพบกับหน้า product ของ AlgoPrime นะคะ นอกจาก GSS และ TTS นะคะ เราก็ยังจะมีเครื่องมือฟรีนะคะ ให้เข้ามากดรับไปใช้ฟรีๆได้เลยนะคะ สำหรับวิธีติดตั้งเครื่องมือ GSS นะคะ โดยที่ GSS นี้จะมีแพ็กเกจ ทั้งหมด 3 แพ็กเกจนะคะ คือ 1 เดือน 4 เดือน และ 12 เดือนนะคะ ถ้าสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นใช้นะคะ มดจะแนะนำเลยนะคะว่าให้ลองใช้แบบ 4 เดือนก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าใน 4 เดือนนี้นะคะ จะทำให้เราเข้าใจ cycle ของตลาดได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ใน 4 เดือนนี้ถ้าเราเลือกใช้ที่ 4 เดือนราคาจะถูกลงกว่าเราสมัครแบบเดือนเดียว ซึ่ง 4 เดือนนี้ก็จะตกอยู่ประมาณเดือนละ 96 เหรียญค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากได้ความคุ้มเลยมดก็แนะนำให้เป็นรายปีเลยนะคะ อยู่ที่ 990 เหรียญต่อปีนะคะ หรือว่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 82 เหรียญต่อเดือนนะคะ ซึ่งคุ้มมาก ๆ เลยค่ะ ค่ะในเครื่องมือ GSS หรือว่า Gold Swing Strategy นะคะ เครื่องมือนี้ก็จะประกอบไปด้วยอะไร ก็จะประกอบไปด้วย Gold Swing Strategy Gold Swing Backtest QM Pattern SD Mean Support Resistance Dynamic นะคะ แล้วก็ Swing High Low นะคะ แล้วก็จะมี Discord Alert นะคะ ที่จะแจ้งเตือนสัญญาณเมื่อเกิดสัญญาณจุดเข้านะคะ ให้เราใน time frame 5 5M นะคะ ค่ะ แล้วอีกเครื่องมือ TTS นะคะ หรือว่า Trend Tunnel Strategy ค่ะ ก็จะราคาแพ็กเกจก็จะเหมือนกับตัว GSS เลยนะคะ ที่จะมี 1 เดือน 4 เดือน และก็ 12 เดือน มดก็ยังแนะนำว่า เรา ใช้เป็น 4 เดือนหรือว่า 12 เดือนจะคุ้มกว่า แต่ถ้าจะให้มดแนะนำคุ้มที่สุดหรือว่าตัวที่มดใช้อยู่นะคะ ก็คือแบบ full package เลยค่ะ ซึ่งในตัว GSS และ TTS แบบ full package นะคะ ในแพ็กเกจนี้อย่างที่มดแนะนำเลยคือ 1 ปีค่ะ จะอยู่ตกที่ 1,649 เหรียญต่อปีนะคะ หรือว่าจะตกอยู่ที่ 138 เหรียญต่อเดือนค่ะ ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าเราจะได้ทั้ง 2 เครื่องมือมาใช้เลย ค่ะสำหรับวิธีติดตั้งสำหรับใครที่สนใจนะคะ เราก็จะเข้ามาติดตั้งโดยการที่คลิกปุ่มสีฟ้านี้เข้ามานะคะ ในวิธีการชำระเงินนะคะ เราก็สามารถชำระได้ 2 วิธีนะคะ โดยที่ใครที่มีกระเป๋าตังคริปโตนะคะ เราก็สามารถชำระผ่านคริปโตได้นะคะ หรือว่าใช้ USDT ในการจ่ายได้ค่ะ หรือว่าใครที่มี เครดิตหรือว่า debit card เราก็สามารถชำระผ่านบัตรได้เหมือนกันนะคะ หรือใครที่ยังไม่มีบัตรนะคะ เราก็สามารถใช้ digital card นะคะ ผ่าน True Money Wallet ได้ค่ะ ในการชำระนะคะ เมื่อเรากรอกข้อมูลบัตร เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการ payment หรือว่าจ่ายเงินเข้าไปนะคะ ค่ะ เมื่อเราทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้วเนาะ ออเดอร์ของเราก็จะเข้ามาอยู่ในที่ your order ค่ะ และวิธีการติดตั้งนะคะ สำหรับวิธีการ ติดตั้งเครื่องมือเข้าไปใน TradingView ของเรานะคะ เราจะทำการ add เครื่องมือเข้าไปใน TradingView ของเราสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า TradingView ของตัวเองชื่ออะไร ก็สามารถเข้าไปดูชื่อได้ในแอป TradingView แล้วเข้าไปที่เมนูนะคะ ก็จะขึ้นชื่อของเราค่ะ ค่ะวิธีการ add นะคะ เราก็จะคลิกตัวเครื่องมือขึ้นมา แล้วก็จะพิมพ์ชื่อ TradingView ของเราเข้าไปนะคะ อย่างเช่นว่าโมจะพิมพ์ของ Most เข้าไปนะคะ แล้วมันก็จะสามารถ add เครื่องมือนี้เข้าไปใน TradingView ของ Most ได้เลยนะคะ โดย เครื่องมือของ Algo Prime นี้ก็จะดีอย่างหนึ่งที่ว่าถ้าสมมติว่าใครต้องการเปลี่ยน TradingView เป็น user ใหม่นะคะ เราก็จะสามารถมา เปลี่ยนชื่อ ได้นะคะ แล้วก็เราก็จะมาเปลี่ยนชื่อเป็น TradingView ตัวใหม่ของเรา แล้วก็ change user ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการ alarm หรือว่าการ alert นะคะ เราก็ มาจอย Discord อย่าลืมเข้าไปจอยกันนะคะ ตัว Discord นี้ก็จะ ส่งสัญญาณ จุดเข้าให้เราได้ค่ะ ค่ะ เมื่อเรากดรับเครื่องมือแล้วนะคะ เราก็จะมาติดตั้งเครื่องมือใน TradingView นะคะ โดยที่เราจะคลิกเข้าไปที่ Indicator ค่ะ แล้วก็มาที่ผู้ได้รับเชิญเท่านั้นนะคะ เครื่องมือที่เรากดรับเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะโผล่ขึ้นมาในผู้ได้รับเชิญเท่านั้นนะคะ โดยที่เครื่องมือที่เราจะใช้ก็จะมี Gold Swing Trend Tunnel SD Mean นะคะ แล้วก็ Support Resistance Dynamic แล้วก็จะมี Swing High Low นี่นะคะ ในตัวที่เราใช้ ซึ่งใน Gold Swing นี้เราก็สามารถตั้งค่าสีได้นะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบสีทองเนาะเราก็สามารถให้เปลี่ยนเป็นสีเขียวสีแดงที่เพื่อให้เข้ากับสีแท่งเทียนได้นะคะ ค่ะ ส่วนวิธีการใช้เครื่องมือมดก็จะสอนใช้เครื่องมือในคลิปถัดไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้มดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ